สมองไทย พันเอกนายแพทย์เจษฎาอุดมมงคล ท่านหัวหน้ากลุ่มงานอายุรกรรมโรงพยาบาลหาดใหญ่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์เกียรติศักดิ์ราชบริรักษ์ ท่านผู้จัดการแผนกงานระบบศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ คุณจิระภูมิธรรมรัตน์ ท่านสื่อมวลชน ดารานะครับศิลปิน และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน กระผมเอกรัฐหลีเสนรองผู้ว่าการจังหวัดสงขลา ในนามของท่านผู้ว่าการจังหวัดรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานโครงการ Save Your Life ใส่ใจหลอดเลือดสมอง ซึ่งเป็นโครงการในความร่วมมือ ระหว่างมูลนิธิวิจัยประสาทในพระบรมราชูปถัมภ์ กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ ในวันนี้ จังหวัดสงขลาถือได้ว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงที่ทางมูลนิธิวิจัยประสาท ในพระบรมราชูปถัมภ์ กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มาจัดโครงการดังกล่าวที่อำเภอหาดใหญ่ ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อให้ชาวจังหวัดสงขลา ได้รับบริการทางการแพทย์เกี่ยวกับการ ดูแลโรคหลอดเลือดในสมองซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อย และเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทย อีกทั้งสภาพการดำเนินชีวิตในปัจจุบันความเร่งรีบการรับประทานอาหารไม่ตรงต่อเวลา อาหารไม่มีคุณภาพ สารพิษ ความเครียดสะสมและการขาดการออกกำลังกาย และโดยเฉพาะในภาคใต้นั้น ก็มีอยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือ ดื่มแอลกอฮอล์เยอะนะครับอีกกลุ่มก็ ชอบหวานมันเค็มซึ่งเป็นประเพณีของคนใต้โดยเฉพาะในกลุ่มพี่น้องมุสลิม ก็น่าเป็นห่วงนะครับในเรื่องของการกิน การเป็นอยู่เหล่านี้เนี่ยทำให้ เราสะสมไขมันสะสมสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับความจริงหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย ก็ดูแลเรื่องของสาธารณูปโภคด้านให้แสงสว่างทั่วประเทศ แต่ด้วยความ น่าชื่นชมจริงๆที่ได้มาเอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับทราบว่า ทำทั่วประเทศภาคละหนึ่งแห่งโดยริเริ่มของท่านอดีตผู้ว่าการไฟฟ้า ที่ท่านมาในวันนี้นะครับก็ต้องขอชื่นชมแทนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวสงขลาด้วยที่ได้รับอานิสงส์ในวันนี้นะครับหลายคนก็คงจะรอการตรวจว่าเรามีความเสี่ยงไหมนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็คงจะได้รับ การตรวจเหล่านั้นบริการฟรีจากทาง ฝ่ายผู้จัดนะครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับก็เป็นปัญหาที่ เป็นทั้งต่อตัวเราเหมือนกับที่เราได้รู้ วิดีทัศน์เมื่อสักครู่ครอบครัวและก็สังคมเพราะหากเราเป็นโรคหลอดเลือดในสมองหรือว่าสโตรกเนี่ยนะครับ แม้จะรอดชีวิต แต่ความพิการก็หลงเหลืออยู่ไม่มากก็น้อยเมื่อสักครู่บอกว่ากลับมาก็ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะนั้นเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเป็นใย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็สามารถป้องกันได้นะครับหากเราดูแลรักษาสุขภาพและมีการดำเนินการชีวิตที่ถูกต้องการให้ความรู้ความเข้าใจแก่พี่น้องประชาชนทั่วไปถึงภาวะเสี่ยงของโรคหลอดเลือดในสมองตลอดจนแนวทางการควบคุมป้องกัน ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็ขอให้พี่น้องชาวสงขลานะครับได้ให้ความสนใจในการจัดกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับ ในนามของชาวจังหวัดสงขลาผมขอขอบคุณมูลนิธิวิจัยประสาทในพระบรมราชูปถัมภ์กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ ที่ได้ร่วมกันจัดโครงการ Save Your Life ใส่ใจหลอดเลือดสมอง ในวันนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดโครงการและขอให้การดำเนินงาน ในวันนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ หวังว่าผู้เข้ามาร่วมงานในวันนี้คงได้รับความรู้ความเข้าใจ แล้วก็สามารถนำไปใช้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและบุคคลในครอบครัวได้เป็นอย่างดีขอขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณเอกรัฐหลีเสร็จนะครับรองผู้ราชการจังหวัดสงขลาประธานในพิธีที่ให้เกียรติกล่าวเปิดงานในวันนี้ครับรบกวนท่านอยู่ต่อบนเวทีสักครู่นะครับเราจะเข้าสู่การเปิดงาน Save Your Life ใส่ใจหลอด
สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะจบไปแล้วนะคะกับ การแสดงนะคะชุด Life for Life นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะเราก็จะมาคุยกันนะคะ session นี้นะคะเป็น session ที่เริ่มเข้มข้นแล้วค่ะอย่างแรกเราก็จะมาคุยกันเรื่องว่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย
เราให้เขากินฟันจะรู้สึกว่ามุมปากด้านใดด้านหนึ่งไม่คงที่นะคะหรือปากเบี้ยวนะคะก็เป็นทันทีส่วน A ก็คือ arm นะคะเราก็จะให้เขา ยกตั้งฉากกับเอ่อตั้งฉากกับลำตัว เก้าสิบ องศานะคะ แล้วก็ยกค้างไว้ สิบ วินาทีนะคะ ถ้าเผื่อมีอ่อนแรงแขนก็จะตกลง ถ้าอ่อนแรงมากก็ยกไม่ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของตัว S
การตรวจสุขภาพเหรอคะ อาจารย์เราจะอาจจะต้องตรวจเรื่องตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ตรวจอะไรบ้างคะอาจารย์